เอ้ย รอมาตลอดทั้งวันไม่ตก ดันมาตกสองทุ่มสิบเก้านาที มาแล้วค่ะ เข้ามาแล้วค่ะพายุค่ะ มาแล้วค่ะ ภาคเหนือตอนบนค่ะนู่นค่ะ ฟ้าแลบแล้วค่ะทุกท่านค่ะ โอ้ย เป็นซะอย่างนั้น ข้าวยังไม่ได้กินเลยติดธุระค่ะทุกท่านค่ะ อืม ตอบตรงนี้นะคะ กินข้าวก่อนค่ะ ถ้ามาอย่างนี้น่าจะขึ้นไลน์ได้อยู่เนาะไม่มีลมเหรอนะ มาแล้วมาแล้ว มาเต็มคาราเบลค่ะพี่น้องค่ะ มาและเด้อมาและเด้อ เยอะจะมากจะน้อยโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ หากินข้าวกันเด้อทำกับข้าวแล้วไม่ได้ทานค่ะ ผัดเห็ดเผาะค่ะ ผัดกะเพราเห็ดเผาะ มาแล้วจริง รีบดูนะเด้อ โอ้โอ้โอ้ ตาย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  โอ้ยเนาะเปียกหมดเลย เปียกหมดละเป็นไข้ของเป็นนี่ หาเรื่องนะ หาเรื่องไปละ โอ้ยพี่น้องถอยมา สาบไหมน่ะ จะสาดไหมเอ่ยมาดีๆเด้อมางามๆเด้อพี่น้องอุ้ยขอโทษ ขยับค่ะ นะฝนมันสาดค่ะ มาดีๆเด้อพี่น้องเอ๋ย ฝนมันสาด ฮะ โอ้ย นู่นค่ะ วันนี้วันที่สิบสี่เนาะทุกท่านค่ะ วันพุธที่สิบสี่นะคะพฤษภาค่ะ มีพัดลมติดแล้วยังไม่ติดเนาะเดี๋ยวแป๊บ มันร้อนเหนียวร้อนเนี่ยน้ำน้ำไม่ได้อาบเนาะเออเข้าบ้านมาค่ะ อืม เราไปจอดบ้านใครบ้านนู้นบ้านนี้แล้วไปดูเอาเด้อข้างล่างค่ะ ไปดูเอานะคะว่าไปหลังบ้านคนมั่งเนาะดูบ้านนะคะช่วงเช้าเลยนะ ออกบ้านตั้งแต่สิบโมงกว่าๆนะพี่น้องคะ ไปย้อนให้ใครก็ไปดูเอาเด้อ ว่ามันจะได้อะไรบ้างเด้อ แต่ตอนนี้ขอลองท้องด้วยกล้วยก่อนเนาะ กล้วยสองลูกก่อนค่ะ อืม อืมหอมไป เอาเข้าไปให้น้อง เอาชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเข้าไป ตกเกยเลยอ่ะ สองทุ่มสิบเก้านาทีอ่ะจับเวลาเลยอ่ะ เพราะว่าบ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายไม่ได้ปล่อยพรีเมียร์นะแต่งดปล่อยพรีเมียร์แล้ว ปล่อยคลิปสั้นปล่อยคลิปช็อตนะนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กำลังตรวจสอบอยู่ค่ะทุกท่านค่ะยืนยันตัวตนไม่ผ่านสักที หยุดก่อนนะนะหยุด เอาคลิปก่อน บ้านแม่พวงระย้าจะไร้ก็เยอะยากกว่านี้นะ ล่มเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นลงเมื่อนั้นนะประมาณนี้นะ ตกได้ตกดีตกดีตกงาม ตกได้ตกดี สี่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อย่าร้องอย่าครางอย่ามาแรงเด้อมาแค่นี้ก็โอเคแล้วโอ้ รดน้ำผักตกมาเฉยเลยวันก่อน แห้งเขาไม่ได้เขานู่นมานู่นอย่ามีลมเด้อ ขออย่างเดียวอย่ามีลมแล้วกัน อิสแลนด์เริ่มลงมาอีกแล้วอิสแลนด์เริ่ม ต่ำลงต่ำลงแล้วเหมือนท้องช้างแล้วที่นู่นค่ะ หนักเนาะ ตามนั้นค่ะ สีเหี้ยหยังสีเหี้ยหยัง สีเหี้ยมายังกันบาเรเลยนี่นะ สีเหี้ยหยังกันอยู่ น่ะมีแมลงมาบินด้วยพรุ่งนี้ถ้าตกอย่างนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไลฟ์สดนอกบ้านคงไม่ได้แมงแมลงเม่านะ รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้แมลงเม่าคงออก หรือหลอดไฟสีม่วงหรือว่าสีอะไรที่เขาเขาตั้งอะไรนะแมลง แมลงที่มันบินมาน่ะ แมลงมีตัวอะไรมั่ง มีแมงแมงจรเนาะมีกระจรเนาะ แมงจีนูนเนาะ เด็กๆนัดกันว่าจะมา จะมาอ่า เอาแมงจีนูนกันไม่เห็นมา ก็ลืมไปเลยทำไม่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็เป็นเลสตอรอนนั่นแหละ เนาะ อ่ะตรงนี้ตรงงามมาเลย จับเวลาที่เท่าไหร่ จะกี่นาที นี่ไง ไวไม่ไว เฮ้ฝนตกมาสิบนาทีเอาแล้วแหละจำจำไปไปออกไปลูกออกไป จำจำไม่ไอมาแล้วนะเจ้า จำจำไอไอมาแล้วเจ้า จอบของใครไม่จอบของใครไม่รู้เด้อไปดูเอาคนเดียวเด้อ ไม่ได้ปล่อยพรีเมียร์ก็ยิ่งได้หนึ่งชั่วโมงแหละเอาไปจอบให้พี่ๆเพื่อน เอาเข้าไป เอาเข้าไปพี่น้อง รดน้ำผักก็เหนื่อยเลย อืม ดีๆเลย ไปในบ้านมันหรือเปล่า ไปบ้านบอก ไปรอในบ้านกันเด้อเจ้า ยังไงดี ยังไงดี โอ้ย โอ้โห ที่อื่นแรง ที่อื่นดูเหมือนจะแรง จับเวลาดู ที่ไหนร้อนมั่งคะ ลำพูนฝนตกแล้วนะคะ เห็นบ้านน้องวัน น้องวันทำกับข้าวเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยบอก ไหนห่วงไปย้อนให้เด้อ จับใกล้ๆหลายๆคนย้อนไปละ น้องมดน้องแบงยังไม่ผ่านก็มีเวลาเนี้ย โอ้ยเนาะลืมไปเนาะ ตกดีตกงามตกมาแต่แต่เด้อเนี่ยอย่าสอบ โอ้จบแล้วเหรออีนางขวัญอ่อน โอเคนะใช่ บอกแล้วบอกฟัง บอกฟังอีนางขวัญอ่อน คน อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ <laughs> ของเพลงบ่จ้างก็จะฮ้องเน้อเจ้า เออห้ามรุนแรงไปกว่านี้เด้อ ได้ยินไหมเสียงฟ้าร้อง เสียงฝนตกสดชื่นค่ะ นั่นมาแล้ว มาดังแต๊ะ มาแล้วปีเหยน้องเหย มาเหมือนแบบไม่หยุดอ่ะ นั่นเห็นไหมแรงละ แรงแล้วค่ะ สองทุ่มสามสิบเก้าค่ะแรงค่ะ นาทีที่สิบเจ็ด แรงค่ะ สวยค่ะ ถอยทับค่ะ แรงมาแล้วค่ะ เสียงแล้วค่ะ แต่สู้ค่ะ ไม่ถอยค่ะ <laughs> เนาะ แม่ขอตัวก่อนเด้อฝนตกหนักเลยพายุเข้าค่ะ บอกว่ามาดีๆห้ามมีลม ห้ามมีลมมาดีๆ ป้าดลง ยี่สิบนาทีผ่านไป แรงยิ่งกว่าเดิมพี่น้องค่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ โดนสวนสวัสดแล้วเจ้าค่ะหนีค่ะ ไม่ไหวค่ะ ถอยทับค่ะ ถอยทับถอยทับถอยทับเปียกหมดแล้วมันรอบมาแรกหมดแล้ว โอ้ยเนาะ ชอบมาแบบนิ่มๆไง ตกนะเดี๋ยวเราขึ้นไปจะแรงนะ ตกช่วงนี้ก็ดีเนาะ เออตกช่วงนี้ไปเลย จะขึ้นไหลยาวๆไม่ต้องตกละเด้อ เออน้องเอ้ย น้องเอ้ย แรงกว่าเก่าค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ